ตอนนั้นครูไม่ใหญ่อยู่บนดอยสุเทพเนี่ย ที่วิทยานดอยสุเทพปุยปฏิบัติธรรม ก็ เนื่องจากได้ยินได้ฟังตั้งแต่เข้าวัดมาเจอคุณยายใหม่ๆเนี่ย เอาเวลาทำวิชาถ้ามีของคู่คู่กาย จะทำวิชาคู่ไปด้วยเนี่ย สิ่งนั้นก็คือกายสิทธิ์ จักรพรรดิอะไรเงี้ยนะ ซึ่งจะอยู่ดวงแก้วก็มี หรือก็ อะไรล่ะ เวลาลงในผลไม้ ในตัวสัตว์ จะทำให้ผลไม้นั้นแปรรูป แบบโอปปติกะ ปุ๊บ มาเป็นหินมามาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรสารพัดสมัยเจอใหม่ๆกันนะ แล้วก็มีดวงแก้วอะไรต่างๆที่ลอยมา มีอยู่พระเดชคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณราช ที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ครูไม่ใหญ่ต่อมาท่านไปเป็นเจ้าวาดจากวัดปากน้ำเป็นเจ้าวาดที่วัดราชโอรสอ่ะตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยตรงเลยยืนคุยกัน หน้าหอหลวงปู่ บอกว่า เล่าเรื่องยายเพิ่มแก้ววิเศษเนี่ย ว่ายายเพิ่มก็ได้แก้วมา มันลอยมานะ หรือหล่นลงหรือฟ้าผ่าเปรี้ยงมันหล่นลงน้ำจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ เอาเป็นว่าแก้วตรงนี้พูดได้ มันเหมือนหินคอสอย่างเงี้ยแต่ลักษณะยาวๆเนี่ย ตามที่ท่านเล่านะ ประมาณหัวนิ้วโป้ง เอ้ยเออนิ้วโป้งนี่นะ ยาวสองข้อเนี่ย ข้างบนมันจะใสข้างล่างจะขุ่นเนี่ยนะ แต่มันลอยได้ แสงออกเนี่ยและแถมพูดภาษามนุษย์ได้ มันจะบอกเวลานะ เครื่องบินมาแล้ว ต้องปิดไฟกันเลยเนี่ยสมัยสงครามโลก เด็กคุณหลวงปู่ท่านขอยืมมามา ทำงานละเอียด นี่นะ เนี่ย ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ท่านก็หยิบเอามาอะไรต่าง ในใจก็นึกว่าสักวันต้องเป็นเรา เออแล้วหลวงพ่อเจ้าคุณล่าบอกอันนั้นต้องเป็นของผมของผมเนี่ย แต่พอจะเพิ่มตายก็ไปทราบใครได้ไป นี่นะ แล้วก็ได้ยินได้ฟังอย่างนี้ ต่อมาตอนอยู่ดอยสุเทพก็บอกคุณถาวร ถาวร ปีนั้นประมาณปีสองห้าสองหกหรือสองเจ็ดนี่เนี่ยอยู่แถวๆนี้ ช่วงนั้น ก็มี เด็กๆมั่งหรือผู้ไปปฏิบัติธรรมอยู่บนนั้นน่ะ ก็นั่งอยู่ด้วยกัน ก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา บอกถาวร ช่วย ไปหา เขาเรียกกันคดนะ แต่ตอนนั้นก็รู้อย่าเรียกกัลยาณมิตร นี่นะ ถาวรไปช่วยหานี่มาหน่อย เขาถามกลับ ลองสันนิษฐานได้ว่าเขาถามว่าอย่างไร
ต้องการ
หลวงพ่อจะเอาเท่าไหร่
อ่า
บอกเอาเข่ง <laughs> เอาเข่งหนึ่ง <laughs> เข่งใหญ่นะ
เออ
เอาเข่งหนึ่ง เขาตอบไปคำครับ แล้วก็ ลงขับรถลงจากดอยไปเลย
ครับ
โดยไม่รู้หน้าตามเป็นไง
เออ
แล้วจะไปหาที่ไหน
ครับ
แล้วจะไปหากับใคร
อืม
แต่บอกให้เขาไปหา
ครับ
เขาก็ yes
เออ
<laughs> นี่นะ
ครับ
แต่ก็ให้กำลังใจบอกไม่ต้องกลัว เขายืมกายหยาบไปหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกให้คือพูดสนุกสนุกกับเขานะเดี๋ยวจะให้เทวดาไปช่วยหาให้เขาคอยอยู่ ครับ
อืม
แล้วขับรถไปเขาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็ไม่รู้ทางไหน
เออ
ชิ้นแรกที่เจอ เจอจากพุทธบุตร
อ่า
เออ <laughs> คุยไปคุยมาเนี่ย ท่านหยิบมาให้ดู
เออ
ผมเป็นของตกทอดมา
อ่า
มันอยู่ในลูกขนุน
อ่า
อ่ะ
เออ
เออแต่มันเป็นหิน
อ่า
แหมพกติดอังสะ
เออ
เออคุยคุยกับเรา คุยท่าไหนไม่ทราบ
ครับ
ยกให้
โอ้
เออ
โอ้
ก็จะทำนองเนี่ยบางคนลูกหลานไม่ได้เจอเลยนะ เนี่ยอุ้ยอุ้ยทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ทำไมอุ้ยอุ้ยเนี่ย ลูกหลานก็ไม่เคยเห็นของ คุณตำรวจก็จะแต่งชุดขาวไปนะ
อ๋อ
เขาไว้หนวดเป็นแบบฤาษี ข่าวข่าวก็ลือไปในหมู่บ้านว่าวันนี้ฤาษีจะมา
โอ้ โอ้
แล้วก็ไปเจอของพวกนี้นะ
อ๋อ
มันเป็นผลไม้ที่เป็นหิน
ครับ
อย่างฉับพลันไม่ใช่ฟอสซิลนะ ฟอสซิลต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีถึงเป็น
ครับ
แต่นี่แค่วิเดียว ปุ๊บ พอกายสิทธิ์ลงแล้วมันวุบมันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ถ้ากายสิทธิ์ ตอนแรกก็จะลงไอ้ที่มันผลสวยๆนะ แต่ถ้าพญามารปัดมันไปลงผลในที่ มันไม่ค่อยสวยอะไร
เออ
อันนี้ก็มีนะ
เออ
เอามาทีนี้ได้มาแล้วเขาก็ เขาก็เฉยๆเขาเฉยเมยไงก็ไม่รู้เนี่ย เขาต้องการดูว่าครูไม่ใหญ่ปลื้มอย่างเดียวเนี่ย
เออ
เอาใส่ถุงพลาสติกมาเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย จะตั้ง มันก็หลากหลายแตกต่างกัน
ครับ
สิ่งอัศจรรย์จะคู่กับคนอัศจรรย์
อื
นี่นะ
ม
ยังไม่จบบอกเขา
ครับ
ถวร นี่นะมันจะมีหมากนะ มันออกลูกมาเป็นเงิน
เออ
silver
เออ
เงิน มันจะฟอร์มหมากนี่เนี่ย
อืม
แต่ว่าไปเถอะอันนี้เดี๋ยว
เออ
ครับ
ครับ
เขาเป็น Mister Yes only yes
ครับ
แล้วเขาก็ไปหามาได้
เออ
ถามไปเอามาไง ผมก็ไม่ทราบครับผมก็นึกว่ามันต้องมีไม่งั้นมันจะไปสั่งกันทำไม <laughs> ดู ดูเขานะ แล้วก็ อะไรไงแล้วไปเจอได้ไงเนี่ย ก็ <laughs> ไปคุยนู่นคุยนี่คุยที่ไหนไม่ทราบนะอายตนะก็ไปตรงกัน
ครับ
คนมีหมากเงินจริงๆแล้วก็เล่าให้ฟังอันนี้เก็บมาจาก
เออ
ถ่ายตกทอดมาเนี่ย
อืม
บรรพบุรุษที่ได้มาครั้งแรกบอก ก็ปอกหมากเนี่ย
เออ
รู้จักหมากไหม
รู้จักครับ
มันเป็นยังไง
ลูก
ถูกต้องหมากเหมือนหมากถูกต้อง
เป็นลูกหมาก
อ่า
ลูกหมากลูก
เออเนี่ย พอปอกเปลือกปั๊บ เนื้อในข้างในมันเป็นเงิน
โอ้
เออฟอร์ม เก็บไว้ตั้งนานเลย
อ๋อ
นี่ไง มี มันมี บอกไอ้ทวารนี่นี่เดี๋ยวมันมีอย่างงี้อีกนะ
เฮ้
นี่นะไอ้ไอ้ไปเนี่ย มัน นี่นะ นี่หมากเงินนะ ไอ้อันนี้มันจะเป็น ลูกผสม
อ่า
เป็นหมากสำริด
เออ
เหมือนทองเหลืองอะ
เออ
รู้จักไหมรู้จักครับ
อ่า
ไปเอามาไป
เออ
ครับ
ครับ
yes
เนี่ย
แล้วก็ไปไงก็ไปทราบนะ
อ่า
<laughs> ก็เห็นคนหนึ่งเขาห้อยคออยู่นะ
อ่า
ลูกมันกลมๆนึกขนาดนี้
เออ
หมากอะ
เออ
แต่ลูกมันเล็กๆนะ
ครับ
ขนาดนี้ ก็คุยไปคุยมา เขาถอดมาให้เลย
เออ
เออ ก็นี่ดูสินั่นคนกับโคม
ครับ
คนกับต้นไม้เนี่ย
เออ
มันมีอยู่แล้วหาง่ายกว่านี้อีก
ครับ
ยังไม่พอยังบอกกันนี่นี่ ตะวัน อ่า มันต้องมี มันจะเป็นแก้วนะ ไปดูนะ มี เขาไม่เคยถามนะครับมันจะไปหาที่ไหน มันมีนะมี มันไปเอามานะ มันปุ๊บมันจะเป็นแก้วเลยเนี่ย
อืม
อืม ครับ หายไป เออ เจออยู่คนนะ
ครับ
เขาเก็บดอกบัวขายนะ
อืม
ฝักบัวฝักบัวกับดอกบัว มีวันหนึ่งมันมันสว่างใน ในสระบัว
เออ
ที่เขาไปเก็บเนี่ยอยู่ดอก
เออ
เขาก็ลงเรือไป พายไป เฮ้ยไอ้ดอกนี้แปลกไม่โตเท่าไหร่มันโตแค่นี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ดอกฝักมัน
อ๋อ
มีเม็ดบัวเลยด้วย
เออ
มันเป็นแก้ว
โอ้
ดอกบัวออกมาเป็นแก้ว
เออ
เป็นคำเป็นเงินเป็นแก้วเป็นอะไร
อ๋อ
อันไหนยากกว่ากัน
อ๋อ อันนี้ยากกว่า
อืม เออสิ่งอัศจรรย์เราต้องคู่กับคนอัศจรรย์ นี่นะ ทีนี้ ไตรก็มีอยู่แล้วนี่นะ